ทางกับหมายแบบนี้ มาของแต้มิวเนี่ย แล้วนะ เอาแล้วว่า กดกล้องอีกตัวหนึ่ง ปลาเข้าป่าพอดี ใส่ประมาณนี้แหละครับ อู้ เดิมครับยังไม่ขาดเลย สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทมาเย่อด้วยวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปตกปลาช่อนข้างทางกับหมายแบบนี้ล่อไปเรื่อยเลยเจอที่ไหนสวยก็แวะนะครับตั้งแต่เชียงใหม่ยันลำพูนเลยผมมากับอาวุธคู่ใจผมตัวนี้ทุกคนครับ Abu BF7 นะครับก็สาย E1 Viper Premium ครับทุกคนกับ Hunsabait ครับตัวนี้สไปซ์ตัวเล็กนะฮะเสียเวลาแล้วครับ ไปด้วยกันทุกคน หมายสวยทุกคนลองใหม่ พี่กัดบ้างไหม โอ้ย มาของแต้มิวเนี่ย ยอดสุดยอด ประเด็นคือผมต้องถ่ายสองกล้องครับทุกคนก็จะงงๆหน่อยนะจะแบบเก๊ๆกังๆสักนิดหนึ่งนะไม่ได้ถ่ายสองกล้องมานานมาก ถ้าถามผมว่าตรงไหนนะตรงนี้คือโรงพยาบาลลำพูนเนี่ยทุกคนเนี่ยผมก็จะเลาะตามเส้นนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ยประมาณนี้ครับ เห็นไหมเลาะเส้นนี้ไปเนี่ยวนๆอยู่แถวๆนี้แหละครับ มันก็มีให้เล่นตลอดนะครับตรงนี้นะ โอ้โห หลุดได้ไงวะ มีน่าพลาดเลยนะ มันไม่ได้มีบ่อยๆนานที่จะกัดก็ตัวเล็กซะ เฮ้ยเอาแล้วนะ เอาแล้วว่า กดกล้องอีกตัวหนึ่ง ปลาเข้าป่าพอดี เอาแล้วว่า นี่ ความท้าทายของมันอยู่ที่การกดกล้องครับทุกคน <laughs> เฮ้ยแต้มแรกวันนี้มาสาย มาช้าแต่มานะทุกคนเอาหนีช่อน โอเคไหมล่ะ ใส่ประมาณนี้แหละครับแต้มแรกเรา วัดทะลุเลย กับเหยื่ออันสานะครับคันก็เมดูซ่าลอกแกะอาบู BF7 นะครับสายก็ไวเปอร์พรีเมียมนี่เป็นตัวยางทีวีครับเหนียว ตัวเดียวในหนึ่งทริปนี้จะขาดหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไม่ไปติดกิ่งไม้ซะก่อนนะน่าจะอยู่ละครับทั้งวันเนี่ยตัวเดียวเนี่ย เอาอะเฮ้ย เอาอะเฮ้ย ฟองฟอดเลยทุกคน ปลามันหายไปในบนไม่รู้ลำพูน เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสู่เส้นทางกลับบ้านเรานี่เวลาผมเนี่ยมันจำกัดมากไปประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับ น่าจะอีกสัก10 ตัวกลับมาเนาะพี่เอกเนาะ
โอ้10 ตัว ตอนนี้ตัวเดียวผมไม่เห็นก่อนเลยผมยังไม่
ทั้งวันมันด้วยตัวเดียวตอนนี้โคตรยาก โอ้ โอ้ โดนเฮ้ยทุกคน กาดโคตรแน่น โห ใส่ก็ได้อยู่นะทุกคน วัดทะลุแก้มเหมือนเดิม ตัวเดิมครับยังไม่ขาดเลย เอ้ย เอ้ย โอ้ยหลุด โอ้โห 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 ไม่น่าเลยว่า อะไรวะเนี่ย เสียดายมากนะครับ เอ้ยผมโดนต่อพี่เอกโดนปลาเว้ยอะไรครับเนี่ย
ตีช่อนได้อะไรครับเนี่ย
<laughs>
โอ้โหมันตามกัด2-3 ทีนะ
ผมได้ยินเสียงมันกัดด้วยนะ
ใช่ตับตับมาเลยอะ
เออ
ใช่แล้ว
ก็ได้ไปพอประมาณครับว่าฝีมือผมมันไม่ถึง <laughs> บอกตรงเลย
ยากเหลือเกิน
ฝีมือไม่ถึงยากทุกเรื่องนะพี่เอกเนาะ
ใช่ครับ
น้ำมันแดงด้วย
แบบน้ำแดงเดี๋ยวจะน้ำเยอะอีก
แล้วก็หมายก็หายากอีก ครับรถนี่วนตั้งแต่เชียงใหม่ไปลำพูนก็ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ทุกคนสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับกด subscribe ด้วยติ๊งติ๊งติ๊ง